เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ เพราะว่าคนไข้หลายๆคนเนี่ยถ้าดูแลตัวเองดีๆ สามารถถอยยาได้ หยุดยาได้ หรือว่าลดน้ำตาลในเลือดจนกระทั่งเบาหวานสงบได้เลยนะคะ เบาหวานระยะสงบก็คือหมายถึงว่ามีน้ำตาลเข้าไปสู่ภาวะปกติได้เลยจนกระทั่งหยุดยาได้เนี่ยเขาเรียกว่าเบาหวานระยะสงบ ถามว่าคนไข้คนไหนที่สามารถกลายเป็นเบาหวานระยะสงบได้ก็คือคนไข้ที่เป็นมาไม่นาน ส่วนใหญ่จะเป็นมาไม่นานเกิน 6 ปี แต่นานกว่านี้นะคะ แล้วดูแลตัวเองดีๆ ก็มีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานระยะสงบ ต้องดูในแต่ละข้อนะคะว่าคุณไม่ทานหวานเนี่ยจริงหรือเปล่า ข้อแรกเลยที่เจอบ่อยคนไทยเนี่ยทานแป้งเยอะ แป้งเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาล แป้งเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มีรสชาติหวานเนาะแต่ว่าเมื่อย่อยเข้าไปแล้วดูดซึมเข้าสู่เลือดก็จะกลายเป็นน้ำตาลอยู่ดีนะคะเช่นแป้งที่คุณทานได้แก่อะไรบ้างในคนไทยเลยคือข้าวเป็นอาหารจานหลัก ถ้าคุณไม่กินหวานแต่กินข้าวมื้อหนึ่ง 3-4 ทัพพีอย่างเงี้ยน้ำตาลมันก็ขึ้นอยู่ดีนะคะ ขนมปัง เส้นบะหมี่ซาลาเปาแครกเกอร์พวกนี้นะคะก็จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลอยู่ดี ข้อที่ 2 ก็คือไม่ทราบว่าสิ่งที่ทานอยู่มันเป็นน้ำตาลนะ อย่างเช่น ทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว จริงๆแล้วมันเป็นเปรี้ยวนำหวานคือในผลไม้ก็ยังมีน้ำตาลอยู่ ถึงคุณจะไม่ได้ลดขนาดที่หยุดยาได้หมด แต่หมอก็รับรองว่าสุขภาพคุณดีขึ้นแน่นอน